สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับบนทุกหลักนะครับผมเลขดับบนทุกหลักย้ำอีกครั้งนะครับผมนะ สูตร ในการคำนวณแสนหน่วยครั้งที่3บวกกันนะครับผมนะก็จะได้เลขดับบนทุกหลักนะครับผมนะในส่วนของสถิติตั้งต้นตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม 2562 นะครับผมจนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะครับผมรวมทั้งหมดก็ประมาณ 63 งวดด้วยกันนะครับ ก็ในส่วนของ สูตรนะครับที่ใช้สถิติ ตั้งต้นจนถึงวันที่ 1 ธันวา 64 นะครับผมก็หลุด ประมาณ 5 ครั้งนะครับผมนะ ประมาณ 5 ครั้งนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมทวนก่อนนะครับผมนะใช่ครับผม ประมาณ 5 ครั้งก็คือครั้งที่ 1 นะครับ 1 นะ 16 มิถุนา 62 1 ธันวา 62 16 เมษา 64 1 มิถุนา 64 16 กันยา 64 นะครับส่วนปี 63 นะครับยังไม่เคยหลุด นะครับในส่วนของปี 64 เราหลุด นะครับ หลุดมาแล้ว 3 ครั้งนะครับผมนะก็ผมจะให้ดูนะครับเลื่อนให้ดูว่าหลุดงวดประจำวันที่ 16 เมษายนนะครับผมนะ 16 เมษายนคือเริ่มต้นของปี 64 เลยครั้งแรกนะครับ 1 นะครับ แล้วก็ 1 มิถุนาครั้งที่ 2 นะครับผมแล้วก็ 16 กันยานะครับ 16 กันยาครั้งที่ 3 นะครับ หลุดนะครับ ในส่วนของย้อนหลังนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูวันที่1ธันวา1ตุลานะครับผมนะเลขคี่นะครับก็มาเลข1นะครับผมนะ16ตุลาเลขคี่เลขคู่นะครับผมนะ หลุด อันนี้คือหลุดใช่ ไม่หลุดไม่หลุด <laughs> ไม่หลุดครับ4คือดับ4ใช่ถูกแล้วไม่หลุดนะครับ16ตุลานะครับดับเลข4นะครับผม วันที่1พฤศจิกนะครับผมดับ8นะครับ8ไม่มานะครับ16พฤศจิ ดับ5นะครับ5ไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่1ธันวาดับ4นะครับ4ไม่มานะครับเป็นเลขดับงวดนี้ของวันที่16ธันวาคม2564ได้เลข5ดับบนทุกหลักนะครับผม 5 ดับบนทุกหลักนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับในส่วนของสูตรปี 64 นี้หลุดแค่ 3 ครั้งนะครับนะหลุด 3 ครั้งนะครับหลุดไปแล้ว 3 ครั้งก็ สำหรับเลข 5 นะครับดับบนทุกหลักนะครับไม่มา บนนะครับไม่มาบนนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ